ไหนมีอะไรที่ตัวมั่ง แล้วข้างนู้นมีอะไร อ๋อคืออะไร
วอ
ฮะ
วอ
วอแล้วข้างนี้อะไร
ปืน
ไหนชูดิ อ๋อ โอเค ไปยิงฝุ่นดิฝุ่นเต็มบ้านเลย ไปไล่ยิงฝุ่นให้หน่อย เอาให้ตายเลยนะฝุ่นอะ ไป
แต่มันจะเสียงขึ้นไปข้างบนหมดนะ
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปยิงฝุ่นไป เออ ไป ตามหาให้เจอนะ
นี่ไง
เออ นั่นแหละ แล้วเก็บศพมันไปทิ้งถังขยะด้วย โอเค ไป
อืม
ฮะ
วอเข้า
ฮะ
จู
ฮะ
วอเข้ากางเกง
วอเข้า วอเข้าเลยนะเมื่อกี้
วอเข้ากางเกง
เมื่อกี้บอกวอเข้าจู่ไม่ใช่เหรอ เอาออกมาสิ ดึงมันออกมา หนีบยังไง หนีบ เออ เอาศพมันไปทิ้งถังขยะด้วย ไป ทิ้ง ไป ตามหาฝุ่นนี่ ฝุ่น หนึ่งชิ้น
เลย
ไม่รู้ อ่า เอาศพมันไปทิ้ง เอานี่ถังขยะสิ
Good morning. ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า ป๊าป๊า สวัสดีครับ โอ้โหทำไรเอเลี่ยนเฮ้ยเฮ้ย
เอาละมึง
เฮ้ย มันเดินไปตรงนี้ อืม
เออเร็วๆเสียงดัง
ให้ออกมาแล้ว เออแม่ดู เฮ้ย
น่ารักไหม
น่ารัก
แตกแล้ว
แตกแล้ว ขวาเอามาใส่ในนี้กันกด
นับด้วยกี่ตัว
หนึ่งสอง สาม แม่
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
แล้วก็
เก็บอุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะให้เรียบร้อย เก็บเปลือกให้หมด
เปลือกมันอยู่ในนี้
อ่า เก็บเปลือกให้หมด
เปลือก
อ่า
เปลือกสำหรับเอาไว้ทิ้ง
ใช่ เอาไปทิ้ง แล้วใส่กล่องเลย เดี๋ยวเราเอาไปทิ้งถังขยะกัน
โอ๊ยน้ำเนี่ย อะไรแต่
น้ำเย็น เย็นไหม
เย็น
เล่นอะไรดีนะ
เออเล่นจำจิ้มมะเขือปอบแปะถ้าใครโนคู่ต้องเอานิ้วหายแบบนี้ จำจิ้มมะเขือปอบแปะแล้วคู่ ต้องมือหายโอเคไหม
โอเคนั้นมาทุกคนมาวันที่จับหนู
อ่ะ มา
จามจีมะเขื
เล่น
จำจีมะเขือเปาะแปะ
อปอแปะ แปะกะเทาะนาแวนพายเรืออบแอ
เฮ้ยนี่คือพายเรืออกแอ่ง
อ๋อ จำจี
กะ
ขีดเลย
มะเขือปอแบก กะเทาะนะแว่นพายเรือ
กะเทาะกะเทาะหน้าแว่นพายเรือ
เอาใหม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แล้วก็เราหม่วง
อ่ะ มา
จำจีมะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรือโอเค
จำจีมะเขือปอแปะ กะเทาะ แว่นพายเรืออบแอน
เร็ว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 
พายเรือออกแอ่น อาบน้ำท่าวัด
มา จะหลุดแล้ว
อาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัด
อะไรอ่ะ เฮ้ย เอาจ้ำจี้ซะ เล็บนิ้วเน่าเลยเหรอ
เออเห็น
ฮะ
เปล่าเล็บจะหลุดแล้ว
ฮะ
เปล่าเล็บจะหลุดแล้ว
เล็บ
แล้วเล็บไปโดนอะไรมา
อ่ะตั้งจี้เท้ากัน
โดนประตูหนีบ
เอาใหม่
จี้เท้า
มา
จำจีมาเขือปอแปะกะทะ
หน้าแว่น อาบน้ำ ยังไม่จบ อาบน้ำท่าไหน
อาบน้ำท่าวัด
อาบเท้า
เอากระจกที่ไหนมาส่อง
เอาเอาแป้งที่ไหน
เอากระจกที่ไหนมาส่อง
โอเค
อะไรแม่
ปลาแล้วปลาจะหลุดแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ย
อืม อ่ามา
จูบปลาจะหลุดแล้ว
อะไรนะ
จูบปลาจะหลุดแล้ว
บ้าเหรอ จะไปโหลดได้ไงล่ะ
นมปลาจะหลุดแล้ว
จูบ้าหลุดแล้ว ออขอโทษนะกระเทียมอ่ะ
ไปกันใหญ่ละ
พี่ออ ป้า
ฮะ
จับตัวพี่ออโยนลงน้ำเลย
อะไรนะ
จับตัวพี่ออไปอยู่ข้างหลังพี่ออไปให้โยนลงน้ำเลยเอาไหม
นี่ เรามาวางแผนแกล้งพี่ออกันดีกว่า เอาไหม
เอายังไง
ฮะ
เอายังไง
เอาอะ
เอา
เออ
พอพี่อออยู่ ตรงน้ำแล้วป้าจาก พี่ออลงน้ำเอาไหม
ตรงไหนอะ
ตรงเอ่อตรงตรงเนี้ย ให้เขาเดินมา ขอบสีดำแล้วป้าจับ ตัวลงน้ำเอาไหม
จะดีเหรอ
ตรีตรีตรี
ชุดเขาก็เปียกทั้งตัวเลยดิ
ก็ ก็ไม่ต้องเป็นซึ่งจับลงน้ำเลย
เฮ้ย แล้วพี่ออเขาไม่ตกใจเหรอเขาสำลักน้ำเปล่า มันจะมืดแล้วไง ถ้าเราจับพี่ออโยนลงน้ำ
อืม
พี่อออาจจะเจอผีกลางคืนในน้ำนะ ในน้ำมันมีผีกลางคืนอยู่
ป๊าป๊าเคยดูเด็กลงน้ำเห็นผีพายอยู่ในน้ำไหม
เคย
ทำไมก็ไม่เห็น
เพราะออก้ายังไม่เคยว่ายน้ำตอนกลางคืนไง ถ้าออก้าว่ายน้ำตอนกลางคืนออก้าก็จะเห็น ซึ่งมันอันตรายไง
ต้องให้ผู้ใหญ่ว่ายน้ำด้วยเหรอ
ใช่
พี่ออก็วางแผนแกล้งพี่ออไปแล้ว
ก็ วางแผนแกล้งเขาแล้วจะไปบอกเขาก่อนทำไมล่ะ
กูดเราจับไทย น้องออกูดน้องเมื่อกี้น้องออกูดจิ้มน้องจมูกออก้า
อืม
ออก้าอยากพูดว่า อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนดีไหม
ได
แม่
้
อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
เมืองทอง
แล้วก็อันนี้แพงไหมอ่ะ
แพงครับ
แล้วทำไมป๊าจะซื้อมาบ้านเราอ่ะ
เพราะเก็บมาสะสมครับ
เออแล้วทำไมป๊าต้องสะสมอ่ะ
ก็มันเป็นของที่ป๊าชอบ แล้วออก้าก็ชอบ ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ครับ ออก้าอยากตัวใหญ่แบบนี้ไหม
อยาก
อยากมีกล้ามแบบนี้ไหม
อยาก
จะได้แข็งแรงเนาะ
ชอบ
ออก้าชอบมากไหมครับ
ชอบ
แล้วขอบคุณป๊าป๊ายัง ฮะ
ยังเลย
อ้าว เดี๋ยวป๊ามาแล้วขอบคุณป๊านะ ถ้ามันแตกออก้าจะร้องไห้ไหมครับ พี่ออเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
แล้วไปทำไงถึงหักอ่ะ ทำหล่นเหรอ
ไม่รู้จนอาบน้ำไง มาอีกทีโป๊ก แล้วก็วิ่งมาเลยกะแล้ว
ไม่เป็นไร โธ่ โอเค ไม่เป็นไรละ
ไหนหลุดยังไงดูดิ เอาดูดิอ๋อ
นี่เลย
ก็ไม่ได้ตั้งใจอะเนาะ
ที่เราทำ
โอ้ยเสียน้ำตาเลยลูกผู้ชาย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ่ะไปหาปะ
เดี๋ยวป้าซ่อมให้
เปิดประตูมาร้องไห้เลยอะ
จริงเหรอ
ลูกเขา
เดี๋ยวป้าซ่อมให้นะ โอเคไหม ได้อันนี้ซ่อมได้
น้ำเย็นไหม
ทำอะไรกันออกาฉี่ ออกาฉี่แม่รู้ น้ำเหลืองเลย <laughs>
เย้ จะไปไดโนเสาร์ดีกว่า
ไหน
นี่ไง
อ่า
พี่ขอได้อีกตัวหนึ่งนะเพราะอีกตัวออก้าเก็บสีเขียวโอเค พี่เก็บสีชมพู เฮ้ยพี่บอกว่าพี่เก็บสีชมพูเองไงเพราะมันคือของพี่
ไหนแก้วอ่ะ
เอาใบไม้เอาจากสระไปลูกปะ
ไป
ไหนแก้วอ่ะ
แก้วอะไร
นี่ไงที่ขาไง
ขาก้า
ขาพี่อออะ
ขาพี่
ขอหน่อยดิ ขอหน่อย ไม่ไม่ต้องเป็นแค่ตัวเดียว ไม่
อะไรใส่ไปเยอะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เลยมันจะรอให้ตัวนี้โตก่อนรอให้ตัวนี้โตก่อน
ๆน้องเด็ก
ต้องว่ายน้ำจะได้หายหายหนาว
ก็อันนี้สีของใครอ่ะ
ของของออก้า แล้วก็แล้วก็สีนี้ของออก้าเฮ้ยอะไรอันนี้สีของพี่
แล้วที่จริงผมก็เป็นสองตัวนะแม่
แล้วมันหายไปไหนตัวหนึ่งอะครับ
แม่ตามหาให้หน่อย
จะเจอไหมล่ะ เออ อาจับ น่ารักจะตาย นู่นลุงจับปลาไหลให้นู่นไปดูดิ ไปนับดิเดี๋ยวลุงโกง บอกลุงแถมหน่อย เข้าบ้าน
อันนี้เราก็จะเอาไปหลอกฟ้าทีนี้
เฮ้ย ไม่ได้มาปล่อยที่บ้าน วางก่อน วางก่อน
เปิด
เอามาให้พี่ออดูไป
ไปรอ
กาห้ามทำตกแตกนะ ถือสองมือ คุณ ถือสองมือ เดี๋ยวตก มันโอ้ตาย ไปแล้ว
อืม เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะปลาไหล
เฮ้ยออกไป ออกไป
เอาไปปล่อยเนาะบอกเอาไปปล่อย
อ่า
เด็ก
เราทำให้สัตว์กลับไปหาพ่อหาแม่เขาเฮ้ยออกไป แล้วเราก็รักษาน้ำให้มันสะอาดด้วยใช่ป่ะครับก้า ใช่ไหม
ไม่ไปแล้ว
เออเพิ่งตื่นไว้เฮ้ยเพิ่งตื่น ชีวิตไม่ work เพราะเพิ่งตื่น ซึม ซึมซึมเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น ปลาเลยไม่ค่อยไหลเท่าไหร่
อ่ะลองเหยียบมือน้อง
เอาละครับนี่คือการ
นั่งลง
ปล่อยปลาไหลนะฮะวันนี้เราจะมาปล่อยปลาไหลกัน การปล่อยปลา เป็นการทำบุญที่ดีมากถ้าเกิดเราเคยตีเพื่อนเคยรังแกเพื่อนแล้วถ้าเราปล่อยปลาไหลเนี่ยเราก็จะเป็นคนดีโอเคไหมครับ อ่ะยืนยืน ยืนเลยยืน
อ่ะ การยืนตาลี่ยืนช่วยกัน
อ่ะ อาลี่ยืน อ่ะ อ่ะก็จับเลยเทเลยค่อยๆเทเทช้าๆเออค่อยๆเท
อ่ะแม่ช่วย เออตาลี่เป็นงาน
เทเลยครับนี่ดูพี่ออดิ
ยกขึ้นยกยก
นี่ ปล่อยแล้วต้องพูดด้วยพูดด้วยบอกว่าปลาไหลคะ
อ่ะ พูดพูด
ไปหาพ่อหาแม่นะครับ นะ ดูดูโอ้โหเห็นไหมอ่าเร็วอ่าออกมา
อ่า
เราจะได้เป็นคนด
การจับน้องี
สัตว์มันจะได้ไปอยู่ในธรรมชาติของมัน ว้าว
เอา
เก่งมาก
เอามานี่ถุงมานี่ถุงมา
อ่าเห็นไหม เนี่ย มันจะได้ไปอยู่ธรรมชาติของมันนะ
ไปแล้วเขาไปแล้วเขาว่ายไปแล้ว
ไปไหนรู้ไหม ฮะ มันไปไหนรู้ไหม ฮะ ดูดิ
อ่ะอยู่ตรงนี้
มันลงไปอยู่ในน้ำมันแล้วอ่ะ คิดถึงมันเปล่า เป็นไงเมื่อกี้เมื่อกี้
อ่ะก้ากับตาลี่บอกสิปล่อยอะไรกัน
เมื่อกี้เมื่อกี้เราทำอะไร
ปล่อยปลาไหล
อืม ปล่อยปลาไหลแล้วเป็นไงคะ
สนุก
แล้วจะทำให้เราเป็น เป็นคนดี
ถามตาลี่
ใช่ไหม เราช่วยชีวิตสัตว์ด้วย
ตาลี่
เอ๊ะ นี่นี่ปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอทำไมหน้าเหมือนปลาไหลอะ เราปล่อยตาลี่ลงน้ำป่ะ ไหนดูซิ
เอ้
อ้าวปลาไหลป่ะเนี่ยคนเนี้ย
ย
ไม่ใช่
ฮะ เอาปลาไหลป่ะ
ได้ป่ะ
เอาใช่ออก้าบอกใช่
ใช่ ไปขึ้นฝั่ง
ไปอ่าทุกคนเป็นคนดีแล้ว เราทำให้สัตว์กลับไปหาพ่อหาแม่เขา
นี่นะครับตอนนี้ ผมมานั่งกับไข่อยู่นะครับแล้วมันน่าจะโตขึ้นเร็วๆนะครับแต่เราต้อง ที่ผมมานั่งกับไข่อยู่นะครับ น่าจะเป็นร้อยปีเลยนะครับเพราะเมื่อกี้อีกเวอร์ชันหนึ่งเราแช่น้ำนะครับแต่เราจะเอาน้ำมาก่อนนะครับ เอาน้ำมาแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเอาใส่เลยนะครับพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรไหม ข้าวมันไม่กับใคร
ครับเล่นไปเลยลูก
แล้วมันจะเกิดออกมาไหมอะแม่
ไม่รู้ลูกเล่นไปสิลูก
อาก้าทำอะไรอยู่เหรอ
เอาใส่อยู่
แล้วมันจะเกิดหรือยัง
จะเกิดอีกนาน มากเลย
อยากลงไปในอ่างเดี๋ยว
พอแล้ว
อันนี้ยิ่งหนัก
หายเมื่อยแล้ว
อันนี้หมดยัง
ทำไมอ้วน
มันน้อย
<laughs>
พี่อา
คุยกับน้องสิ
น้องออกู
น้องเบื่อไหม
น้องออกูเบื่อไหมนอนทุกวันเลย
<laughs> บอกดิเมื่อไหร่น้องจะโต
เมื่อไหร่น้องกูจะโต
โอ้ยหัวผมอะผมผมทิ่มหน้าน้อง <laughs> ผมหนูทิ่มหน้าน้องเออ รักน้องไหม
รัก
รักแค่ไหน
รักในโลกนี้เลย
อะไรนะ
รักในโลกนี้เลย
รักในโลกนี้เลย แล้วถามน้องไหม
No good
ว่ารักพี่ไหมเอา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 ทำไมน้องร้องทำยังไงเนี่ย
รู้ไหม
ทำยังไงดี เอา เอาเฮ้ย มารับผิดชอบด้วย เออ
ใครทำหนู
ออกก็ปล่อยมาก็
ใครทำหนูใครแกล้งหนู ทำไมพี่ออก้าแกล้งหนูอย่างนี้
ดัดเสียงทำไมล่ะคะ กล้าเบาๆลูกน้องหูแตก บอกน้องอย่าร้องเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปทำคิ้วน้องอีนี่ ออกไหม ออกไหมลูก
ก็ออกแล้ว
ไหนดูดิ กดแน่นๆเออไหนปอกมาที่หนู
อย่า
เออว่างั้น
โอเคเสร็จแล้ว
อย่าลืมกดสับตะไคร้ที่ตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้ครับ อย่าลืมเอาสับตะไคร้ต้มยำมาครับ